ด่วน ไทยสะเทือนโลก ญี่ปุ่น ตุรกี บราซิล ขอยืดเวลาอยู่ต่อ FIVB ยืนยันดีที่สุดในประวัติศาสตร์ วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยกำลังสร้างกระแสสะเทือนวงการกีฬาโลกอย่างแท้จริง หลังจากที่สมาคมวอลเลย์บอลนานาชาติ หรือ FIVB ได้ออกมายืนยันอย่างเป็นทางการว่า ผลงานและบรรยากาศการแข่งขันในรอบล่าสุดนั้นถือเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ คำยืนยันนี้ไม่เพียงแต่สร้างความภาคภูมิใจให้กับแฟนกีฬาชาวไทยเท่านั้น แต่ยังส่งแรงสั่นสะเทือนต่อวงการวอลเลย์บอลทั่วโลกอย่างรุนแรง เพราะไม่เคยมีครั้งไหนที่ทีมจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างประเทศไทยสามารถสร้างแรงดึงดูดและผลักดันให้ชาติยักษ์ใหญ่ทั้ง ญี่ปุ่น ตุรกี และบราซิลถึงขั้นร้องขอขยายเวลาการเข้าร่วมในทัวร์นาเมนต์ได้แบบนี้ ความเคลื่อนไหวนี้กลายเป็นที่จับตาของนักวิเคราะห์และสื่อระดับโลก เพราะมันสะท้อนให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของสมดุลในวงการลูกยางที่เคยถูกครอบครองโดยประเทศมหาอำนาจเพียงไม่กี่ชาติ ความจริงแล้วเส้นทางการก้าวขึ้นมาของทีมชาติไทยไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ตลอดหลายปีที่ผ่านมาทีมไทยผ่านทั้งช่วงเวลาที่ถูกมองข้ามและถูกมองว่าเป็นเพียงทีมเล็กที่เข้ามาสร้างสีสันในเวทีโลก แต่ด้วยหัวใจนักสู้ความทุ่มเทของนักกีฬาความมุ่งมั่นของโค้ชและทีมงานตลอดจนกำลังใจมหาศาลจากแฟนคลับทั่วประเทศทำให้วันนี้ทีมชาติไทยก้าวมาอยู่ในจุดที่ไม่เพียงแค่ได้รับการยอมรับ แต่ยังสร้างแรงบันดาลใจให้กับชาติอื่น ๆ ในการพัฒนาเช่นกันการที่ญี่ปุ่นตุรกีและบราซิลต้องการยืดเวลาเพื่อร่วมแข่งขันต่อไปภายใต้บรรยากาศที่ไทยมีส่วนสำคัญในการสร้างนั้น เป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าทุกชาติเริ่มมองเห็นคุณค่าใหม่ขององค์การแข่งขันที่ไม่ได้วัดกันเพียงแค่ชัยชนะ แต่เป็นการแบ่งปันความสุขความสนุกและมิตรภาพ สิ่งที่ทำให้ไทยโดดเด่นในสายตาของ FIVB และแฟนบอลทั่วโลกคือสไตล์การเล่นที่ผสมผสานทั้งความเร็ว ความพลิ้วไหวและความคิดสร้างสรรค์เกมรุกที่หลากหลายการประสานงานที่เป็นระบบและที่สำคัญคือรอยยิ้มและบรรยากาศเชิงบวกในสนาม นักกีฬาทีมไทยมักสร้างความประทับใจด้วยการไม่ยอมแพ้ง่ายๆ ต่อให้ต้องเจอกับทีมอันดับหนึ่งของโลกก็ยังสามารถต่อกรได้อย่างสนุกสูสี ทุกแมตช์ของไทยจึงเต็มไปด้วยสีสันและสร้างปรากฏการณ์เรียกผู้ชมได้มหาศาล ทั้งในสนามจริงและบนโลกออนไลน์ คลิปไฮไลท์การเล่นของทีมไทยถูกแชร์ไปทั่วโลกจนกลายเป็นไวรัลอยู่บ่อยครั้ง สิ่งเหล่านี้ช่วยยกระดับการตลาดและการโปรโมทการแข่งขันของ FIVB ให้ก้าวกระโดดมากกว่าที่เคย การที่ชาติระดับมหาอำนาจอย่างญี่ปุ่นซึ่งเป็นเจ้าภาพโอลิมปิกมาแล้ว หรือบราซิลซึ่งครองแชมป์โลกหลายสมัย ต้องการยืดเวลาอยู่ในทัวร์นาเมนต์เดียวกับไทย แสดงให้เห็นว่าเสน่ห์ของทีมไทยกำลังดึงดูดให้พวกเขารู้สึกว่า หากยังได้เล่นกับไทยต่อไปจะยิ่งช่วยเพิ่มคุณค่าและความสนุกให้กับเกม ในขณะที่ตุรกีซึ่งกำลังเป็นมหาอำนาจลูกยางใหม่ของยุโรปเองก็ไม่ยอมพลาดโอกาสเช่นกัน เพราะการแข่งขันที่ไทยมีส่วนร่วมไม่เพียงแต่ดึงดูดผู้ชมจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่ยังเปิดตลาดใหม่ในระดับโลกอย่างมหาศาล เมื่อ FIVB ออกมายืนยันว่านี่คือ ประวัติศาสตร์ที่ดีที่สุด ไม่ได้หมายถึงเพียงแค่ผลการแข่งขัน แต่ยังหมายถึงการจัดการบรรยากาศความร่วมมือและการตอบรับจากผู้ชมทั้งหมดนี่คือความสำเร็จที่ไม่มีชาติใดลอกเลียนแบบได้ง่าย เพราะมันต้องอาศัยทั้งความสามารถในสนามและพลังทางวัฒนธรรมของไทยที่ถ่ายทอดออกมาผ่านนักกีฬา ทุกท่วงท่าและทุกคำพูดสะท้อนให้เห็นถึงความจริงใจที่แฟนๆทั่วโลกสัมผัสได้ หากมองในแง่เศรษฐกิจและการท่องเที่ยว ผลกระทบจากปรากฏการณ์ครั้งนี้ยังมีมากเกินกว่าที่หลายฝ่ายคาดคิด การที่ไทยถูกกล่าวถึงบนเวทีโลกในมุมของกีฬาทำให้หลายคนเริ่มมองไทยในฐานะประเทศที่มีศักยภาพมากกว่าแค่จุดหมายปลายทางท่องเที่ยว แต่ยังเป็นศูนย์กลางของกิจกรรมกีฬาระดับนานาชาติที่สามารถสร้างรายได้มหาศาล นักท่องเที่ยวต่างชาติหลั่งไหลเข้ามาชมการแข่งขัน สนามที่เต็มแน่นทุกนัดสะท้อนถึงพลังการตลาดที่แข็งแกร่ง นักวิเคราะห์บางคนถึงกับระบุว่าวอลเลย์บอลคือซอฟต์พาวเวอร์ใหม่ของไทยที่จะผลักดันประเทศไปสู่การยอมรับในระดับโลกมากขึ้น สิ่งที่ทำให้ปรากฏการณ์นี้น่าจดจำคือการที่นักกีฬาทีมไทยไม่เคยลืมรากเหง้าและวัฒนธรรมของตัวเอง ทุกครั้งที่ลงสนามพวกเธอมักจะมีการแสดงออกถึงความเคารพ ก้มหัวขอบคุณและมอบรอยยิ้มให้กับคู่ต่อสู้เสมอ การสื่อสารเหล่านี้แม้จะไม่ได้ใช้คำพูดมากมาย แต่กลับทำให้แฟนกีฬาทั่วโลกประทับใจและยกย่องว่าเป็นทีมที่มีเสน่ห์ที่สุด นักกีฬาจากชาติอื่นๆ เองก็ยอมรับว่าเวลาลงแข่งกับทีมไทยพวกเขารู้สึกถึงความสุข แม้ต้องดวลกันอย่างดุเดือดแต่สุดท้ายก็ยังมีมิตรภาพหลงเหลืออยู่ เมื่อญี่ปุ่นตุรกีและบราซิลออกมาขอขยายเวลาการแข่งขัน สิ่งที่ตามมาคือการถกเถียงกันภายในวงการกีฬาโลกว่ากำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในโครงสร้างการแข่งขันหรือไม่ หากการยืดเวลาได้รับการอนุมัติจริง จะเป็นครั้งแรกที่กฎเกณฑ์บางอย่างถูกปรับเพื่อรองรับความต้องการของหลายชาติพร้อมกัน ซึ่งสิ่งนี้จะกลายเป็นบทเรียนใหม่ให้กับวงการกีฬาโลกว่ากฎไม่ใช่สิ่งตายตัวเสมอไปแต่สามารถยืดหยุ่นเพื่อสร้างคุณค่าและประสบการณ์ที่ดีกว่าให้กับแฟนๆได้ สำหรับแฟนกีฬาชาวไทยข่าวนี้ถือเป็นเหมือนของขวัญล้ำค่าที่แสดงให้เห็นว่าความพยายามและแรงสนับสนุนของพวกเขาไม่สูญเปล่า ทุกเสียงเชียร์ทุกการนั่งลุ้นหน้าจอทุกการซื้อตั๋วเข้าสนามล้วนเป็นพลังที่ทำให้ทีมชาติไทยกลายเป็นศูนย์กลางความสนใจของโลก หลายครอบครัวในไทยต่างเล่าว่าการแข่งขันวอลเลย์บอลของทีมชาติไทยคือช่วงเวลาที่ทุกคนในบ้านมารวมตัวกัน สร้างบรรยากาศแห่งความสุขและความสามัคคี ซึ่งสิ่งนี้สะท้อนให้เห็นพลังทางสังคมที่ยิ่งใหญ่ยิ่งกว่าผลการแข่งขันใดๆ ในเชิงอนาคตการที่ FIVB ยืนยันว่าครั้งนี้คือที่สุดในประวัติศาสตร์อาจกลายเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้การแข่งขันในระดับนานาชาติปรับโฉมใหม่ทั้งหมด ไทยอาจได้รับโอกาสเป็นเจ้าภาพทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆเพิ่มขึ้น หรืออาจถูกเชิญเข้าร่วมโปรเจกต์พิเศษที่มีเพียงไม่กี่ชาติเท่านั้นที่ได้เข้าร่วม การพัฒนาเยาวชนไทยก็จะได้รับแรงกระตุ้นมากขึ้น โรงเรียนและสถาบันต่างๆ จะหันมาให้ความสำคัญกับการสร้างนักกีฬาเพื่อก้าวไปสู่ทีมชาติในอนาคต อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือการสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กและเยาวชนทั่วประเทศ เด็กหลายคนที่เคยแค่เล่นวอลเลย์บอลในโรงเรียนเพื่อความสนุก ตอนนี้เริ่มมีความฝันที่จะก้าวขึ้นไปติดทีมชาติ และได้ลงแข่งในเวทีโลกเหมือนพี่ๆที่พวกเขาชื่นชมความฝันเหล่านี้คือพลังที่จะผลักดันให้วงการวอลเลย์บอลไทยเติบโตอย่างยั่งยืน และในอนาคตไม่แน่ว่าไทยอาจจะกลายเป็นมหาอำนาจลูกยางใหม่ที่ยืนอยู่ในระดับเดียวกับบราซิล ตุรกีและญี่ปุ่นก็เป็นได้ โลกกำลังจับตามองทุกก้าวของทีมไทย เพราะนี่ไม่ใช่เพียงเรื่องของชัยชนะหรือการได้อันดับสูงในตาราง แต่เป็นเรื่องขององค์การสร้างวัฒนธรรมใหม่ในวงการกีฬา วัฒนธรรมที่เต็มไปด้วยพลังบวกความสนุกและการแบ่งปันที่ไม่ว่าคุณจะเชียร์ชาติใดก็ยังรู้สึกถึงความสุขเมื่อได้ชมการแข่งขันที่ทีมไทยมีส่วนร่วม นี่คือเหตุผลที่ทำให้ FIVB ต้องออกมายืนยันด้วยถ้อยคำหนักแน่นว่า ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ สุดท้ายแล้วเรื่องราวนี้ไม่เพียงแต่จะถูกบันทึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ของวงการวอลเลย์บอลเท่านั้น แต่ยังจะถูกพูดถึงในฐานะ จุดเปลี่ยนของกีฬาโลก ที่ทีมเล็กจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างไทย สามารถสร้างแรงสั่นสะเทือนจนชาติยักษ์ใหญ่ต้องยอมปรับตัวตาม นี่คือพลังของความพยายามความสามัคคีและหัวใจนักสู้ที่แท้จริง และเป็นเครื่องยืนยันว่าสำหรับทีมชาติไทยแล้วไม่ว่าเส้นทางข้างหน้าจะเต็มไปด้วยความท้าทายเพียงใด พวกเธอก็พร้อมจะก้าวเดินไปด้วยรอยยิ้มและ